แต้มเราก็สะสมมาเรื่อยนะครับ
คือเต้นดงดังดงดังอยู่นี่ คือสิหลายวะ บัดมื้อนั้นนะเงียบกริบเลย อุ้ย มื้อนี้เต้นดงดังบ้า มื้อนี้เต้นปานกุ้งเว้ย เพราะว่ากุ้งมันเต้น เห็นไหม
ไม่ใช่อีกุ้งนะ
เออ เพราะว่ากุ้งมันเต้นครับ อุ้ย พอน้ำ พอน้ำมา เต้นดุบดับ ดุบดับ ดุบดับ พุ้นน่ะ เป็นลำมาบวบ บวบ บวบ
เป็นไงครับ
ลากคอขึ้นมาเป็นอีเหลือมนี่ โตไผโตมัน <laughs> ทีแรกยิงยักยิงยักนึกว่าปลา
จะเงียบเหงาหรืออะไรก็มาคอยลุ้นกันต่อไปนะ
เอ้ย คืออยู่ คืออยู่ เสียงโคกคากโคกคากอยู่ นั่นเนาะ มีบ่
คือมิดอิงติ่งเด้ บ่มีเลยอ้าย เอาใหม่ เอาใหม่
นี่นะครับ ยอยก หรือว่าเขาเรียกยกยอ ต้องเป็นอย่างนี้ครับ
ยกยอปอปั้น
เออ ยกยอปอปั้นคืออย่างนี้ครับ นี่ครับ ทำไมเขาถึงเรียกว่ายกยอ จะปาบหนึ่งเนี่ย จะปาบหนึ่งเนี่ย เอามองนี่แหละ
ไม่พลาดครับ
<laughs>
ไม่พลาด
แตกซัวซาซัวซาเลย มาเบิ่งหลังนี่กัน วันนี้เราใช้อาวุธครบมือสองกระบอก
สองกระบอก
เออ สองกระบอก
ไม่ใช่ข้าวหลาม ตกลงเป็นข้าวหลามหรือไงเนี่ยนะ
สองกระบอก สองกระบอกใหญ่ๆ น้องเอ้ย
สองกระบอกบานๆ
เออ ผู้สาวมักได้เป็นกระบอกกระบอกเลย
พูดโดนใจอยู่ กินกับข้าวเหนียวหน่อยเนาะ คือสิแซ่บ สองกระบอก น่าสิช็อตเด็ดอยู่ไอ้ รอลุ้นนะครับ
หนักๆ มือวะ
ยังว่า คือเป็นจึงยึด
จึงยึด
หรือสิเป็นรากโคนซื่อ หาลุ้นต่อไป โอ้โห มันก็จะแห้วอยู่แล้วเนี่ย ยังอยู่อยู่มั้ง มีครับอ้าย
มีบ่
มีอยู่
โอ้ย เอ้ย ชีวิตนี้มันมีแต่หอย เอาหอย โอ้ย แต่มันหอยหน่วยใหญ่แน่หนึ่ง คักเลยเนี่ย
<laughs>
ชีวิตนี้มีแต่หอย
ถุงหน่อยที่ใส่ล่ะ ถุงใส่ด้วย หรือย่านตกอีก
เออ เดี๋ยว ตกทั้งนี้ทั้งจมทั้งคนทั้งกล้องนี่ ตุ้มเป๊ะเลยเนี่ย
สวยสวย บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
ปลาคือตายฟูอ่องลองวะ มันถืกหยังวะ ตายฟูอ่องลองอ่องลองนี่ บ้า อยู่ในกอหญ้านี่เต็มปี้วะ นี่ไง อยู่ในกอหญ้านี่เต็มนะ บ่อนโบบะโบบะอยู่ในป่านี่ไหม
รุ่นช็อตนี่
เอามาเบิ่งดิ กระบอกนี่จังใด ได้เต็มบ่ <laughs> พุ่นน่ะ ก็แตกโซซะโซซะแต่อยู่ในป่านี่บ่ออกมา
แม่นอยู่อะ อยู่ในนี่แหละ
เออ
ต้นลำอ้อยเฮ็ด ต้น
เออ หญ้าคาน้ำบ่เอิ้น
นั่นบ่
นี่ดิ มันลี้อยู่ในป่านี่บ่ออกมาใส่แหเลย
อ้าว หนึ่งช็อตแล้วครับ หนึ่งจอมครับ หนึ่งจอมครับ
เป็นได
สองช็อตครับ สามช็อตครับ
บ้า
สามช็อตครับอ้าย นี่ไง สี่ช็อต
ดึบดับ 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 ได้อยู่ ได้อยู่
ครับผม พอป่นอยู่
พอป่น พอป่นกันวันนี้ เอ้ย
พอป่นแรงอยู่ครับวันนี้
ธรรมชาติหากินง่ายๆ
ใช่
ครับผม
อ้าว สิเต็มถุงแล้วครับ สิเต็มถุงแล้ว
เริ่ม
เอา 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 บ้อนทาอะไรเนี่ย ปุ๊บ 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 ปุ๊บ
เจ้าจำได้ว่าที่เมียลงเฟซบุ๊กไปชุดก่อนน่ะ ก็อยู่หม่องนี่แหละ
เออ
ไอ้ที่ว่าทั้งปลาทั้งกระป๋องเนี่ย
<laughs>
นี่แหละอยู่หม่องนี้
เอานี่วะ
ขอให้ได้เยอะๆ แบบนี้นะ เห็นกันว่า
ให้หมาน ให้หมาน ให้มันหมานวันนี้
นี่แหละเมียห้าวขึ้นเอาอยู่หม่องนี้แหละ
เออ
10 กว่าพุ่นน่ะ บาท
อุอะมะ มันว่าคาถาเรียกปลา <laughs> อุอะมะมา มาเต็มกะละมัง เต็มเต็มถัง
คุถังกะละมังหม้อ
เออ คุถังกะละมังหม้อมาให้เต็มเลย อุอะมะ
อีกจักเทื่อได้เด้อ
เอาจวดอีกจักบาทได้ ครับ จวด
เดี๋ยวมันยังเข้าบ่ทัน
จวดจักบาทด้วย
คมดีแท้บาดนี้ เรื่องมันเข้ายังบ่ทันคักใจนะ ยังไงก่อน
มาเบิ่ง มาเบิ่งบัดเนี่ย มาเบิ่งอัน
มาเบิ่งมาแยงซอยกัน
พุ่นน่ะ ยอบยับ ยอบยับมาแล้ว ยอบยับมาแล้ว เบ้ย ฟูองค์ลง องค์ลงมาเลยพุ่นน่ะ
ยังปลาตายบ่
เออ ฟูองค์ลง องค์ลงมาเลยพุ่นน่ะ
องค์ลง องค์ลง
ไป พุ่นน่ะ กบใหญ่ ไป โอ้ย พุ่นน่ะ มุดนี้ล่ะ กบใหญ่
กบใหญ่ติ
เออ
โอ้ เป็นขาตักกบใหญ่ กบใหญ่ กบเฒ่า
เห็นได คือบ่
บ่ครับ
มีดจัดงวดนี้ เป็นได แล่นวืดวืดเป็นไดวะนี่ นี่บ่ <laughs> ปล่อยแสงเลเซอร์ตั๋วกันบ่น้อ
นี่เด้
เออ ได้อยู่ ได้อยู่ เก็บตก เก็บตก ได้อยู่ เล็กน้อย เล็กน้อย
ตัวเดียวไหว ตัวเดียวเขาไม่เนาะ
พุ่นน่ะ บัวบะ บัวบะ ปลาเนี่ย บัวบะ บัวบะ
มันบ่ได้อยู่ในแห
โอ้ย มันคือบ่เข้าแหแล้ว ดิ้นทางนอกดึกดักดึกดักอยู่นะ
อุ้ย หนึ่งเลย นำไปก่อนดิ มันอยู่ในแห
เอา ปากนี่ ปากนี่
เออ เพราะว่ามันอยู่ในแหก็นับไปก่อนนิดนึง เอาเต็มแล้ว
เอา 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 มาลุ้นเบิ่ง เอา เอา เต็มปากว่ามันนี่ เต็มปาก โอ้โหย โอ้ย เอ้ย โอ้ย บ่แม่นได้แค่บ่นักวะนี่ <laughs> โอ้ย สงสัยได้แค่คักวะนี่
แค่อีหลีอ้าย
โอ้ย
แค่ขี้คน
<laughs> โอ้ย
แค่ขี้คนอ้าย ถุงส้มไม้ถึงบ่ ไม่ ตึกตัก ตึกตักอะไรเลย
เอ้ย เก็บตก เก็บตก ได้อยู่
ครับผม เก็บตก ตรงนะครับ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้ว <laughs> เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
เปลี่ยนหม่อง เปลี่ยนหม่องมาหม่องใหม่เด้อ
เปลี่ยนไม้แล้วครับ เปลี่ยนไม้นิดหน่อย
พุ้นน่ะ บ่อนเนี่ยพุ้นน่ะ โอ้ย
ส่ำฝ่ามือพุ้นนี่นั่น
เออ ส่ำฝาหอยบ่ได้วะ
บ่หลุด 4 นิ้วล่ะ
เออ โอ้ย 4 นิ้ว
ไม่เนาะ
เออ หยังน้อ 4 นิ้วเนี่ย
ปลา
ปลา ปลาแม่นเนาะ โอ้ย ก็ว่าปลานี่แหล้ว 4 นิ้ว
4 นิ้ว
เออ 4 นิ้วว่ามันใหญ่หั่นดอกว่า
บ่แม่นโคกหรอก
เออ โคกหนองนา
บ่แม่นโคกน้อยหรอก เอาละวะ เอาละเด้อ
เอาเลยนะ หม่องนี่ล่ะ
ปากสองครับ ปากสอง เอ้า มันมีปลาอยู่ตัวนี่
โอ้ย โอ้ย ติดปลาอยู่ เก็บบ่เบิดครับ เก็บบ่เบิด มันหลาย
หลาย เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาครับ นี่ สวยงามมาก
มาเบิ่งดิบัดนี้ เออ
มาลุ้นกันนะครับ ลุ้นขี้แตกกับตากล้องนะครับ
<laughs>
ลุ้นขี้แตกเลยครับ
โอ้ย หญ้านี่คือฮกแท้ ถางออกแน่เจ้าก็ได้
ฮกเนาะ
เอ้ย หญ้าผู้ใดน้อนี่ โอ้ เราจะแหวกหญ้า เอ้ย
แหวกหญ้านะ
เออ แหวกนี่ชื่อแปลกๆ นะ แหวก ผู้ใดเคยแหวกแน่วะ
ผู้ใดเคยแหวกป่าหญ้าฮกครับ แฝงมุกตลกกันนะครับ อย่าซีเรียส <laughs> งั้นว่า แฝงด้วยขำๆ ครับ เขาจะได้ไม่เครียด
อย่ามิดอิ่มซิมก็แล้วกัน
ลุ้นไหม
เบ้ย มันท่าทางคือสิหนักเลย
มิดอีหลีอ้าย
มิด โอ้ย อุตส่าห์ลุ้นจนโตโกง
ครับ